วันนี้นะคะเราจะพามาหาของทะเลสดๆไปทำอาหารกินกันเย็นนี้นะคะ ตามมา นี่แบบของสดเยอะมาก ปูกุ้งหอยเลือกเอาเลยว่าจะกินอะไรนะจ๊ะทุกคน นี่อันนี้ มีปลานิลใครจะให้เผาก็เผาได้เลย ปลาทับทิมด้วย มีปลาหมึก มีกุ้งเห็นไหมมีหอยเดี๋ยวพาไปเดินดู ฝั่งนี้นะคะก็จะมีปูแล้วก็กุ้งตัวใหญ่นะ อันนี้คละกันได้ราคาเท่ากันนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นกุ้งแล้วก็จะเป็นปลาหมึกที่ไซส์เล็กลงหน่อยนะ ก็ราคาเท่ากันคละกันได้เหมือนกันนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครจะสั่งให้ทำก็ทำได้นะ ก็ฝั่งนี้จะเป็นมีหอยเชลล์หอยหวาน หอยแครงคละกันได้เหมือนกัน อันนี้ถ้าสมมติว่าใครจะซื้อสดๆไปทำเองก็ได้ หรือว่าจะสั่งให้ที่ร้านเขาทำให้ก็ได้นะคะ พร้อมน้ำจิ้ม หอยก็น่ากินอ่ะ หมึกกระดอง เอาไปจักตัว น่ากินไหม ตอนนี้เราก็แวะมาเดินตลาดกันอีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นตลาดแบบตลาดหลักของที่นี่เลยก็ว่าได้นะจะอยู่ตรงข้ามวัดนะคะ ซึ่งตลาดนี้ก็จะมีทั้งขายของกินแล้วก็เสื้อผ้าด้วยนะ ของกินแบบสำเร็จแล้วก็ของสดด้วย เดี๋ยวพาไปดูกัน อันนี้จะเป็นพวกหมึกย่าง มีข้าวผัดด้วย เผื่อใครอยากกิน หอยครกก็จะคล้ายๆขนมครกแต่ว่าทำเป็นของคาว นี่ถ้าในตลาดเนี้ยก็จะมีอาหารทะเลสดด้วยนะ ถ้าใครซื้อตรงเนี้ยก็สั่งทำได้เหมือนกันนะให้เขาเผาให้ได้เลย คือถ้าเผื่อใครแบบไม่อยากกินอาหารทะเลพวกหมูไก่อะไรก็มีขาย มีไก่ทอด มีส้มตำ มียำแหนม คือแบบอยู่บนเกาะนี้ไม่อดตายนะ นี่เราก็ ได้ของที่เราอยากได้กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่รีสอร์ทไปทำกินกัน ถึงรีสอร์ทแล้ว วันนี้เราจะมาทำปิ้งย่างกินกันนะคะ นี่น้องหอยของเรา มีหอยเชลล์ซึ่งหอยเชลล์เขาให้เนยมาด้วยนะ ถ้าจะเอามาปิ้งย่างเองนะคะ แล้วก็มีหอยแครงตัวใหญ่มากดู เท่าตาเลย แล้วก็มีหอยหวาน ส่วน นี้ก็จะมี กุ้งและปลาหมึกรวมๆกันนะ แล้วก็ มีปูด้วย เนี่ยเขาให้เนยแล้วก็ให้น้ำจิ้มมานะครับ ส่วนถ้าใครพักที่นี่ที่เราพักนะคะเช็คอินรีสอร์ทนะเขาจะมีนี่อุปกรณ์ให้พร้อมเตาปิ้งย่างนะคะ ก็จะมีเนาะพวกถ้วยชามช้อน มีตะเกียง มีที่คีบ มีมีด นี่แล้วก็ทิชชู่พร้อมกระมัง เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันแล้วนะครับผม หอยเชลล์ เขาบอกว่าให้แกะฝาออกหนึ่งด้าน แล้วก็เอาเนยใส่ ใส่แบบไหน ใส่ไปเลยแล้วกันนะ นี่แล้วเราก็ย่างเสร็จกันแล้วนะคะสำหรับมื้อเย็นของเราในวันนี้ อันนี้แค่เพียงชุดแรกนะยังไม่หมดนะ เราจะดูว่ามีอะไรบ้างนะนี่ ปูชง แล้วก็มีปลาหมึกที่เราซื้อมานะ แล้วก็มีกุ้ง นี่แล้วเราก็มีเครื่องเคียงเพิ่มมาเราซื้อหอยนางรมกับกุ้งแช่น้ำปลามาด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตระกูลหอยของเรา พวกเนี้ยเราซื้อจากตลาดนะ ตลาดที่เราพาไปเดินนะคะ ไปชิมที่หอยเชลล์ของเรากันดีกว่า ตัวใหญ่ๆ หอมมาก อร่อย อร่อยมาก มีปลาหมึกด้วยนะเนี่ย แซ่บเวอร์ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะทานอาหารทะเลสดๆที่เกาะล้านนะคะเราก็สามารถหาซื้อได้นะที่ตลาดก็มีนะคะหรือว่าจะเป็นร้านตามข้างทางก็มีให้เลือกหลายร้านเนาะโดยที่ว่าเราจะซื้อมาปิ้งเองแบบนี้ก็ได้หรือว่าเราจะทำให้เขาทำเสร็จเรียบร้อยเลยก็ได้นะคะแล้วเราก็จะได้กินของอร่อยสดๆแบบนี้